เมื่อ2วันก่อนมีเพื่อนมาหาจากชัยภูมิเอาเมนูต้มเก้ามาฝากเขาบอกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นแต่พี่เอ็มอยู่ชัยภูมิก็ยังไม่เคยกินพาไปดูของฝากจากเพื่อนว่ามีอะไรบ้างสีดำๆนี่คือหม่ำนะคะพี่ลูกชิ้นรู้จักเคยกินมีไส้กรอกหมูด้วยย่างแค่4อันพอเดี๋ยวกินไม่หมดส่วนถุงนี้จะเป็นหน่อไม้ต้มนะคะเพื่อนบอกว่าสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆก็ไม่เสียแต่สิ่งที่พี่ลูกชิ้นอยากกินที่สุดก็คือกล่องนี้เลยนะคะต้มเก้าเดี๋ยวขออุ่นก่อนเพราะว่าเราแช่ตู้เย็นไว้เพื่อนบอกว่าต้องกินคู่กับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ด้วยนะคะยังนึกรสชาติไม่ออกเลยส่วนเช้านี้เราสบายเลยนะคะไม่ต้องทำอาหารเองเพื่อนเอามาฝากหลายอย่างไส้กรอกลูกชิ้นจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเพราะว่าถ้าเอามาย่างไฟกลัวว่าไฟมันจะลุกส่วนมัมเราก็จะค่อยๆย่างไฟอ่อนๆไปนะคะอันนี้ต้องใช้เวลาพูดถึงเมนูต้มเก้าไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยรู้จักกันไหมเขาบอกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีแค่อำเภอภูเขียวกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์พี่ลูกชิ้นชอบกินอาหารท้องถิ่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะพอเพื่อนบอกว่าจะเอามาฝากเนี่ยก็ search ดูเลยนะคะว่ารูปร่างมันเป็นยังไงรูปร่างแล้วก็กลิ่นคล้ายๆกับพะโล้เลยมีขาหมูมีหน่อไม้แต่ว่าใส่ขิงเพื่อนบอกว่าเขาจะใส่เต้าหู้ยี้ผสมลงไปด้วยแล้วก็จะกินคู่กับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้อีกทีน้ำจิ้มพี่ลูกชิ้นชิมดูรสชาติจะคล้ายๆกับน้ำจิ้มสุกี้ที่เขาผสมเต้าหู้ยี้สำหรับเมนูต้มเก้าถือว่าเป็นเมนูแปลกใหม่สำหรับพี่ลูกชิ้นนะคะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยไส้กรอกเนี่ยเขาทำมาจากหมูล้วนเลยนะคะไม่มีข้าวหรือว่าวุ้นเส้นผสมเพื่อนบอกว่าถ้าจะให้อร่อยต้องกินคู่กับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะแต่เราไม่ได้ซื้อมาวันนี้ก็เลยกินกับข้าวสวยส่วนหม่ำเนี่ยรูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นสีดำๆนะคะเพราะว่าทำมาจากตับหม่ำเขาจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าไส้กรอกแต่ว่า texture เขาจะแข็งกว่านะคะเพราะว่าไม่มีมันผสมเดี๋ยวไปชิมต้มเก้ากันเลยนะคะกลิ่นคือหอมมากแล้วก็จะกินคู่กับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ที่เขาให้มาด้วยนะคะชิมไปคำแรกรสชาติคล้ายๆกับพะโล้เลยนะคะแต่ว่ามันจะได้กลิ่นขิงที่โดดเด้งออกมาโดยรวมรสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวมากๆต้มเก้าเป็นเมนูที่กินครั้งแรกแล้วรู้สึกชอบเลย
เคยกินต้มเก้าไหมเนี่ย
ยังไม่เคยกินเลย คล้ายๆพะโล้อร่อย
ต้องขอขอบคุณพี่รุธแล้วก็เพื่อนเจนมากๆเลยนะคะที่เอาของอร่อยจากชัยภูมิมาให้ชิม